มีเคล็ดลับมาบอกครับพี่น้องครับ อายุ สี่สิบ บวก ห้าสิบ บวก หกสิบ บวกนะครับ ท่านต้องแลกแบงค์พันนะครับ เอาติดกระเป๋าไว้ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทตลอดเวลา เพราะอะไรครับ เพราะทันทีที่เราเวลาเราจะจ่ายเวลาเราจะใช้เรากระเป๋าออกมาแล้วเราก็หยิบแบงค์พันออกมา โอ้โห ปากไม่ต้องพูด ทุกอย่างไม่ต้องพูด ให้แบงค์พันเป็นคนฉายครับ ให้แบงค์พันเป็นคนฉาย แต่ถ้าหยิบกระเป๋าออกมา มีแต่แบงค์ยี่สิบอยู่สามใบ มีแต่แบงค์ร้อยอยู่สองใบอย่างเงี้ย เมียให้มาสองร้อย เมียให้มาสองร้อยห้าสิบอย่างเงี้ย ตายเลยครับ image ไม่ได้เลย หลักการอะไรต่างๆไม่ได้เลย แต่ถ้าท่านแลกแบงค์พันมานะครับ คงให้มันอยู่ ห้าพัน ถึงหมื่นในกระเป๋าตลอดเวลานะครับ เวลาจะใช้ก็หยิบแบงค์พันออกมา แล้วค่อยๆหยิบกรีดออกมานะครับ คือเงินในแอปโทรศัพท์มือถือเนี่ย สู้แบงค์พันในกระเป๋าไม่ได้เวลาจะใช้นะครับ คนเห็นปุ๊บนะครับ แค่คนเห็นเงินนะครับ จิตใจเขาก็สลายอ่อนยวบลงไปแล้ว ไม่ต้องพูดอะไรนะครับ เวลาคุณจะจ่าย เวลาคุณจะไปซื้อของ เวลาคุณจะจ่ายอะไร แค่กรีดแบงค์พันออกมา แล้วในกระเป๋ามี ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น เนี่ย เป็นแบงค์ดังนั้นเนี่ย โอ้โห แค่นี้จบข่าวเลยครับ ถึงแม้ว่าเงินในบัญชีของเราจะมีมากน้อยเท่าไหร่เนี่ย แต่ว่า image ที่คุณได้ สัญลักษณ์ที่คุณได้นะครับ ความนับถือที่คุณได้ มันได้ไปแล้ว อันดับหนึ่งไปแล้วครับ ลองดูครับ เคล็ดลับนี้ บอกคน สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ บวก อย่างอาจารย์นันท์ อย่างเพื่อนๆทุกคนครับ